11 อันดับบอนสีที่มีราคาแพงที่สุดนะครับ ราก นางรากสอนนะครับอันแรกนะครับมีมูลค่าถึง 50,000 บาทเลยทีเดียวนะครับบอนสีตระกูลนี้ถ้าใครมีอยู่ก็รีบเช็คด่วนนะครับ นะฮะ ตัวนี้ถือว่ามีมูลค่านะครับ หนุมานประสานกายนะครับตัวนี้นะครับมีมูลค่าถึง 70,000 บาทต่อ1กระถางนะครับ1กระถางหรือ1ต้น1หัวนะครับองค์หญิงทอฝันนะครับ มีมูลค่าถึง 80,000 บาทเลยทีเดียวนะครับเป็นบอนสีที่มีราคาแพงมากๆนะครับณช่วงนี้นะครับที่กำลังเป็นที่นิยมนะครับเศรษฐีพันล้านนะครับนอกจากลวดลายของเขานะครับสมญานามสมราคานะครับ 90,000 บาทนะครับใครมีก็รีบหาเช็คดูด่วนนะครับเผื่อใครมีนะครับ อสงไขยนะครับ ตัวนี้นะครับผมอยู่ที่ 95,000 นะครับ 95,000 นะครับสมราคาจริงๆนะครับมีความ สีสันสวยงาม นะครับ นะฮะ ยอดมงกุฎนะครับตัวนี้นะครับมีราคาพุ่งถึง 100,000 บาทเลยทีเดียวนะครับต่อต้นนะครับใครมีอยู่รีบเช็คด่วนนะครับคนที่ชอบปลูกบอนสีนะครับท่านอาจจะมีพืชเหล่านี้ก็ได้นะครับ เพชรสุวรรณโชตินะครับนะฮะ มีราคาถึง 100,000 บาทนะครับเป็นอีกหนึ่งบอนสีที่มีราคาสูงนะครับถึง6หลักเลยทีเดียว นะครับ นะฮะ ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับมีลายด่างขาวนะครับตัดด้วยเขียวแล้วก็มีจุดนะครับสีแดงๆนะครับ 110,000 นะครับเมืองเกาะเกร็ดนะครับชื่อเขานะครับตัวนี้ธาตุบางแก้วนะครับยิ่งราคาหนักเข้าไปอีกนะครับ 150,000 บาทเลยนะครับ บอนชนิดนี้นะครับลวดลายเหมือนเอาสีไปแต้มเลยนะครับนะฮะ ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับ อันดับที่10นี่นะฮะต้องบอกเลยราคานี้ไม่ธรรมดาเลยทีเดียวนะครับ เปิดตัวมาที่ 175,000 บาท นะครับเจ้าปอแก้วนะครับมีชื่อว่านะครับนามเจ้าปอแก้วนะครับอันดับสุดท้ายนะครับสยามนฤมิตนะครับ 180,000 บาทนะครับโอ้โหเป็นราคาที่ สูงที่สุดในบรรดาบอนนะครับตระกูลบอนสีนะครับ